โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover จากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีและก็ญี่ปุ่นกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาดูตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าเร็วๆนี้ ซึ่งต้องขอย้ำว่าเป็นตัวละคร limited นั่นเองนะครับเนาะถ้าดูตาม spoil เนี่ยตัวของเจ๊เมเลโอนาเนี่ยเขาจะเข้ามาในวันที่ 30 มกราคม ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะจริงหรือเปล่า แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยตัวเกมยังไม่ได้มีประกาศบอกมาว่าจะมาวันไหนนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปี แล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนของกลุ่ม Black Clover อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับโอเคมา ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ในเพจของBlack Clover M เซิร์ฟเกาหลีนะครับก็คือมีการประกาศมาแล้วประมาณตอน 2 ทุ่มนะครับเนาะว่าตัวละครใหม่นะครับเป็น mage limited นะครับขอย้ำว่าเป็นตัวละคร limited ผมกะไว้แล้วว่าตัวละครเจเลออนเนี่ยน่าจะเป็น limited แน่เลย เพราะว่าเป็นตัวละครที่มาแบบเดี่ยวๆตัวเดียวประกาศมาแบบตัวเดียวเลย เพราะว่าตัวเซตต่อไปเนี่ยจะเป็นซีซั่น9แล้วก็ตัวละครโซละแล้วก็ตัวละครวาเนซ่าล่างเปิดบังไคที่เป็นตัวของได้แห่งโชคชะตาแล้วใช่ไหมแต่ว่าเจเลออนเนี่ยมาเป็นตัวเดียวเดียวๆเลย แต่ว่าเป็นตัวตามเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตข้อสังเกตคือมันน่าจะคล้ายๆกับจูเลียตเพราะว่าจูเลียตเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องมาตัวเดียว Black Asta มาตัวเดียวเจเลออนเนี่ยผมเคยพูดไว้แล้วว่ามีโอกาสที่จะเป็น limited ซึ่งสุดท้ายก็เป็น limited จริงๆนะครับซึ่งตัวละครของนางเนี่ยมาในคลาสของผู้พิทักษ์สายสีเขียวก็คือสายแท้งสีเขียวนั่นเองนะครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นสีฟ้านะแต่ว่าถ้าไปดูในตอนที่เขาเนี่ยนะครับมีการ live stream สดเมื่อประมาณ 6 ชั่วโมงก่อน อันนี้ของเพจญี่ปุ่นนะ ตัวละครเป็นสายแท้งสีเขียว แต่ว่าเอฟเฟกตัวละครเนี่ยเหมือนเป็นตัวละครที่แบบเป็นสายแท้งปลอม เพราะอะไรนะครับ หลักๆเนี่ยถ้าเราเคยอ่านมาเนี่ยผมนึกว่าเป็นสายโจมตีด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเราไปดู spoil ในตัวของ Discord นะครับเจเลออนเนี่ยเขามีการ spoil มาว่าเป็นตัวละครที่มีสถานะเผาไหม้แล้วก็สามารถฆ่าตัวละครที่เป็นอมตะได้ แต่คราวเนี้ยนะครับเขามีการแบบว่า spoil มาเพิ่มแล้วนะครับเจเลออนเนี่ยเคยมี skill ให้อ่านประมาณนี้นะครับเนี่ย ประมาณนี้คือเราก็มานั่งอ่านเอาประมาณนี้เนาะจาก spoil เนี่ยซึ่งถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะครับตัวของเจเลออนเนี่ยจากที่เขาเขียนมานะก็คือตัวละครเจ เมเลโอนาเนี่ยมอบ buff เอฟเฟกยั่วยุหรือนะครับตัวของแบบว่าไอตัว skill กิน mana เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสกิน mana เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกประมาณไหน เพราะว่าเรายังไม่รู้มันเป็นเอฟเฟกใหม่ไม่แน่เหมือนกับตัวแอสตาเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกใหม่ที่เป็นเอฟเฟก กันตัวของสถานะ เวทมนต์ใช่ไหมแต่การสถานะเวทมนต์ที่มันเขียนไว้เนี่ยก็คือเมื่อเลือดเขาต่ำกว่า 40% นะครับเขาจะเอาพลังป้องกันเนี่ยมาเป็นพลังโจมตีตามเปอร์เซ็นต์นั้นๆ ก็คือถ้าเรามีเกราะ 1,500 หน่วยจะบวกพลังโจมตี 15% ถ้ามีการ์ดก็เปลี่ยนเป็น 25% อะไรประมาณนั้น ซึ่งเอฟเฟกต์ skin mana เนี่ยไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ แต่ว่าหลักๆคือยั่วยุได้นะครับเนาะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยมี skill skin mana นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์พิเศษที่จะบล็อกสถานะผิดปกติ โอ้ เป็นเอฟเฟกต์บล็อกสถานะผิดปกติ โดยการลดจำนวนความเสียหายที่ได้รับเมื่อได้รับเอฟเฟกต์ skin mana ก็แสดงว่าเราจะได้รับ damage น้อยลง แล้วก็การสถานะผิดปกติด้วยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ skin mana เนี่ยเป็น passive เฉพาะที่จะเปิดตอนระดับ LR แล้วก็จำนวน mana เต็ม 8 แต้มเนี่ยนะครับจะมอบ buff ให้ด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะนอกจากนี้นะครับหากเราติดตั้งการ์ด skill หรือว่าทักษะของตัวละครเนี่ยนะครับไอตัวการ์ด skill นั่นแหละนะครับอาจจะสามารถมอบ buff ให้กับพันธมิตรเนี่ยได้จาก skill ที่ 2 ด้วย แสดงว่าตัวของเจ๊เนี่ยถ้ามีการ์ดแม่งโกง ก็คือทำให้พันธมิตรเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์การสถานะผิดปกติแถมได้รับ damage น้อยลงด้วย แสดงว่าเอฟเฟกต์นี้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของนางเนี่ยไม่ได้มีแค่นั้นครับตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่าเป็นสายโจมตีใช่ไหมแต่สุดท้ายเป็นสายแท้งแต่ตัวของนางเนี่ยสำหรับท่าพิเศษหรือ ultimate skill เนี่ยจะเผาไหม้ใช่ไหมครับไม่เพียงแต่เพิ่มความเสียหายนะครับจากท่าไม้ตายเนี่ยนะครับถ้าสมมติอีกฝ่ายติดเผาไหม้เนี่ยนะครับสัดส่วน damage คือจะแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ถ้าเราสามารถนะครับกำจัดศัตรูได้เนี่ยเราจะคืน turn พิเศษด้วย ปัจจุบันมีตัวละครที่สามารถคืน turn พิเศษประมาณ 3 ตัวมั้ง จะมีตัวละครจูเลียสที่สังหารตายจาก ultimate จะ คืน turn พิเศษ ตัวที่ 2 ก็คือแมกนาร่างซีซั่น6นะครับหรือว่าร่าง festival ที่สังหารโดยการใช้ ultimate skill จะคืน turn ตัวที่ 3 ก็น่าจะเป็นเจเมโลนานี่แหละนะครับที่ถ้าเราสังหารศัตรูโดยการใช้ ultimate จะคืน turn พิเศษให้เราด้วย ซึ่งกลายเป็นว่าตัวแม่งเป็นแท้งแต่ว่าเขียน skill ว่าฆ่าตายแล้วคืน turn นี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน และอย่างที่บอกครับ skill ของนางจากที่ผมอ่านมาเนี่ยคือเป็นตัวละครที่เป็น skill เผาไหม้ทุก skill เลย แล้วก็สร้าง damage แรงจากเผาไหม้ด้วยในการใช้ ultimate เนาะถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่ามีล้าง barrier ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาลองดูอีกทีแล้วกันแต่อย่างที่บอกตัวของนางเนี่ยเป็นตัวละครสายป้องกันนะ ก็ไม่รู้ว่าจะโหดแค่ไหนเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาดูแล้วกันว่ามันจะเหมือนแอสตาหรือเปล่าเพราะว่าแอสตาเป็นตัวละครสายป้องกันแต่ตีดอกละ2ล้านนะครับแม่งเวอร์มากตีธรรมดาดอกละ2ล้านอ่ะเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยแรงตามพลังป้องกัน เดี๋ยวมาดูเจเมโลนานะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเจเป็น limited ตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นตัว limited มันโกงทุกตัวจูเลียสแอสตาร่างครึ่งปีศาจหรือว่าแบล็กแอสตาล่าสุดเป็นตัวเจเลออนที่เป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องและก็เป็น limited เพราะฉะนั้นต้องมารอดูกันว่าจะเก่งมากน้อยแค่ไหน อย่างที่บอกถ้าเราอ่านคร่าวๆเนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้หรอกนะครับ เพราะว่าถ้าผมอ่านจาก spoil Discord เนี่ย spoil Discord เนี่ยไม่ได้พูดว่าตัวนางเนี่ยมียั่วยุ แล้วก็ ลบล้างสถานะผิดปกติ แล้วก็ได้รับ damage น้อยลงนะ ตัวของ spoil เนี่ยจะเขียนบอกว่ามันติดเผาไหม้แล้วก็ ultimate skill เนี่ยสามารถล้างสถานะอมตะได้อะไรประมาณนั้น ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้บอกว่ามีค่าตายแล้วคืน turn นะแสดงว่าต้องมารอดูในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกัน ซึ่ง spoil เนี่ยบอกว่าตัวเจ๊เนี่ยจะมาในวันที่ 30 มกราคมก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่รอเจ๊เนี่ยเตรียมดูได้เลยว่าจะใช้ใบกาชาธรรมดาเหมือนจูเลียสหรือว่าจะใช้ใบสีม่วงเหมือนแอสตาครึ่งปีศาจนั่นเองเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ